คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีตรวจสอบนะครับ มือถือ Samsung นะครับก่อนออกจากร้านนะครับ ไม่ว่าคุณจะ ไปซ่อมหน้าจอมา หรือคุณจะไปซื้อมือถือมือหนึ่ง หรือมือสองนะครับคุณควรทำตามคลิปนี้ก่อน นะครับ ก่อนที่จะออกจากร้านนะครับ ให้เราตรวจเช็คให้ดีซะก่อนนะครับสำหรับใครนะครับ ทำอย่างไรนะครับ ให้เรากดไปที่ เมนูโทรศัพท์นะครับ ให้กดดอกจันสี่เหลี่ยม0ดอกจัน สี่เหลี่ยมนะครับ มันจะขึ้นการตรวจเช็คมานะครับ เช็คสีก่อนนะครับ สีคือ red red คือสีแดง เราก็ดูว่าสีแดงทั้งจอไหม มีจุดสีขาวหรือสีดำสีด่างขึ้นมาหรือไม่ ถ้ามันมีจุดสีดำสีด่างนะครับ เราจำเป็นต้องเคลมหรือยังไม่เอาเครื่องนั้นนะครับ ให้เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ หรือให้ร้านเปลี่ยนจอให้ใหม่ นะครับ ต่อมาสี เขียวนะครับ เราก็ดูเช่นเดียวกันว่าสีมันด่างมันดำมันผิดมันเพี้ยนหรือไม่นะครับ ถ้ามันผิดมันเพี้ยนเราก็จำเป็นต้อง ให้ร้านแก้ไขใหม่นะครับ สีบลูคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เราก็จำเป็นต้องดูว่ามีสีผิดสีเพี้ยนหรือไม่นะครับ ถ้ามีก็ต้องแก้ไขนะครับ แต่ถ้าทั้ง3สีนี้มันปกติก็แสดงว่าสีของจอภาพปกติ นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีเช็คสีหน้าจอก่อนออกจากร้านทุกครั้ง นะครับ คลิปต่อไปเราจะมาเช็คหน้าสัมผัสกันว่าเช็คยังไง อย่าลืมดูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ